สวัสดีค่ะ พบกับหนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่าค่ะ วันนี้หนิงมีกล้วยตานีด่างนะคะ สวยๆอีกหนึ่งหน่อที่พร้อมขุดแล้วนะคะอ่าวันนี้นะคะวัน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 หน้าอ่าโอเค วันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ นี่ค่ะ กล้วยตานีด่างสวยๆเลยนะคะ หน่อนี้พร้อมขุดแล้วนะคะ นี่ลายสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงให้ดูลายใกล้ๆนะคะ รายละเอียดของเขา สวยมากนะคะ หน่อนี้หน่อใหญ่แล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูกันแต่ละใบเลยค่ะ นี่นะคะ เขาจะเป็นลายด่างละเอียดนะคะ สวย สวยมากนะคะ หน่อนี้ นี่นะคะ ดูกันแต่ละใบไปเลย
ลาย
อ่า นี่นะคะ ลายด่างลงลำต้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลายเส้นด่าง นี่นะคะ
รอบต้น
รอบต้นเลยนะคะ นี่ เพื่อนๆจะเห็นเส้นด่างนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ นี่ อ่ะ ความสูงค่ะ เดี๋ยววัดความสูง
คร่าวๆนะ
คร่าวๆนะคะ
จนถึงเอาเอา
อ่ะ ปลายใบใหม่เลย
อ่ะ
เราจะวัดจากโคนนะคะ อ่า สูง เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะคะ ต้นนี้ หน่ออวบๆเลยนะคะ
เอาเทียบ
เอามือทาบให้หน่อยค่ะ หรือเอาขวดน้ำก็ได้
ขวดน้ำน้ำทิพย์ขนาดลิตรครึ่งนะครับ
อ่า นี่นะคะ
โคนข้างล่างน่าจะเท่าขวดน้ำ
โคนใหญ่มากนะคะ เนี่ย โคนใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ขวดน้ำลิตรครึ่งนะคะ
แรง
โคนอวบมากแข็งแรงนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หน่อนี้หนิงเปิดที่ สามหมื่น บาทค่ะ สามหมื่น บาทรวมค่าจัดส่งนะคะ
เนี่ยเทียบขนาดคนก็
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเทียบขนาดคนนะคะ
คนสูงร้อยแปดสิบ
อ่า คนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ คุณวีระชัยนะคะ นี่นะคะ หน่อสวยมากนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นแม่นะคะ นี่นะคะ อ่า นี่นี่ อันนี้จะเป็นต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ กล้วยตานีด่างนะคะ ด่างสวย หน่ออวบอ้วนนะคะ สมบูรณ์นะคะ ลายสวยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ